This is beautiful. I'm very proud of my wife for making this.
<laughs> Thank you a lot. <laughs> นี่ในลักษณะเดียวกันนี้นะคะ
Maybe you could sell it for 10 baht.
I sell for you.
Yeah, she sort of weaves it in and out.
Yeah.
And it makes it really look easy and good.
So today I will teach the audience about that how to make this sticky rice basket นะคะ จะมาสอนเกี่ยวกับการทำกระติบข้าวค่ะ การขึ้นรูปทรงนะคะ วันนี้จะเอาเส้นผ่าศูนย์กลาง 12 เซนค่ะ นี่นะคะ วัดจากด้านหนึ่งมาด้านหนึ่งได้ 12 เซน ตรงกลางมันค่ะ แล้วเราก็จะวัดออกมา 6 เซนค่ะ ต้องอยู่ตรงกลางนะคะ นี่นะคะ การขึ้นรูปทรงของกระติบข้าวค่ะ เนี่ย นี้ค่ะ จับบิดเส้นไส้ลงไปข้างล่างนะคะ บิดมันลงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเราต้องการขึ้นรูปแบบตรงๆ ก็บิดลงไปตรงๆค่ะ เราจะบิดเอียงออกไป เพราะว่าเราจะเอาเป็นแบบเฉียงๆนะคะ แหย่ค่อนข้างยากเนาะค่ะ เพราะว่าเราเอาให้มันเต็ม บิดให้มันเฉียง เพราะว่าเฮาสิบ่เอาแบบตรงไหมคะ ถ้าเราเอาแบบตรง เราทำให้มันแบบตรงๆลงไปแบบนี้ค่ะ เฮาเฮ็ดแบบนี้ค่ะ เฮาสิเอาแบบตรง แต่ถ้าเราจะเอาแบบเฉียง เราก็แบบเอียงๆมันขึ้นมา เอียงๆให้ได้ 45 องศาค่ะ ต้องขออภัยนะคะ ใช้ศัพท์วิชาการหน่อยนึง ก็คือบิดให้มันขึ้นรูปไปหน่อยพี่น้อง ให้มันขึ้น ให้มันอยู่ด้านบนของเส้นสุดท้ายนี้ ของขดสุดท้าย ว่ามันเส้นสุดท้าย ของขดสุดท้ายเนาะค่ะ ก็คือให้มันเอียง ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องการนำเสนอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พวกเราอยู่ตรงต่างแดน เราก็อยากจะนำเสนอชีวิตในต่างแดนนะคะ
We did go for like the lowest option accommodation, like
นี่นะคะ การขึ้นรูปทรงนะคะ
<laughs> He moves quick.
มื้อนี้มีเขามีพวกเด็กๆเข้ามาทำติดตั้งแอร์ให้นะคะก็จะได้ยินเสียงเขา อยู่ข้างนอก ดึงอันนี้ออกมานำพี่น้อง ค่ะ เราพยายามทำให้มันแน่นที่สุดนะคะ นี่นะคะ จับเส้นไส้นี่ให้มันแบบเอียงขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นบ่เนาะ คือจับให้มันอันขึ้นมาเรื่อยๆแม่พี่น้อง เนี่ยก็คือเอียงมันขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าเราจะทำแบบเฉียงๆเนาะ เราก็จะเอียงเส้นแนวนอนนี่ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาตามรอบที่เย็บนะคะ เอียงขึ้นมา แต่ว่าคันเฮาต้องการให้มันตรงๆ เราก็จับเส้นนี้ให้มันมาตรงๆอย่างนี้ค่ะ บิดมันมาตรงๆจังซี่เนาะพี่น้อง ถ้าเราต้องการเฉียงเราก็เอียงออกมาหน่อยนึงจังซี่เนาะ อันนี้เราต้องการแบบเฉียงๆ วันนี้คุณสามานั่งอยู่ด้วยนะคะ เนี่ยทำแล้วก็ดึงให้แน่นเลยค่ะ พันหนึ่งรอบ แล้วก็ โอ้ย เราอยากได้ก้นกระติบข้าวแบบแน่นๆนะคะ ก็เลยมาเย็บเสริมตามแนวขวางแบบนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้มีช่างมาติดตั้งแอร์ให้กับพวกเราค่ะ แต่ก่อนคุณสาอยู่คนเดียว แกก็ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าจะติดตั้งแอร์ พอเห็นว่าเรามาอยู่ด้วย แกก็เลยให้ช่างมาติดตั้งแอร์นะคะ จะได้อยู่สบายๆในหน้าร้อน เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ อากาศที่ Queensland ที่ Australia นี่คล้ายๆประเทศไทยเราอยู่นะคะ ก็คืออากาศค่อนข้างร้อนค่ะ และตอนนี้แกก็กำลังขมักเขม้นอ่านคู่มือการใช้แอร์ค่ะ นิสัยของฝรั่งก็คือมีวินัยและมีแบบแผน ได้แอร์มาใหม่ก็ต้องอ่านคู่มือให้ถ่องแท้ ทั้งๆที่เขาเคยใช้แอร์มานับครั้งไม่ถ้วน ปี2ปีที่แล้วเขาก็ซื้อรถยนต์มาใหม่ พอซื้อรถยนต์ใหม่มาเสร็จแกก็กลับประเทศไทยไปหาเรา แกก็ได้พกสมุดคู่มือรถยนต์กลับไปที่ประเทศไทยด้วยเพื่อไปอ่านไปศึกษา เราก็เลยรู้เลยว่าฝรั่งนี่เขาดำเนินชีวิตตามแบบตามแผนจริงๆ ทั้งๆที่ในชีวิตแกนี่แกซื้อรถยนต์มาไม่รู้กี่คันกี่คันแล้ว เวลาที่เขาได้ยามาจากคุณหมอเหมือนกันค่ะ เขาก็จะอ่านฉลากยาอย่างถ่องแท้ เปิดหาข้อมูลของตัวยานั้นๆทางอินเทอร์เน็ตด้วย ดูข้อควรใช้ข้อบ่งชี้ข้อยกเว้นอะไรคือดูละเอียดมาก พูดง่ายๆก็คือดูทุกตัวอักษรแล้วก็ดูทางอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติม เล่าให้ฟังถึงข้อดีของเขานะคะ ส่วนข้อเสียของเขาที่ดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยแบบแผนและระเบียบวินัยก็คือ ค่อนข้างจะซีเรียสค่ะ แต่เมื่อเรามาบวกลบคูณหารดูแล้ว การใช้ชีวิตแบบมีระเบียบวินัยนี่ก็ทำให้เขามีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต สร้างความเจริญรุ่งเรืองต่อครอบครัว สังคมและประเทศชาติ ย้อนมองมาที่เราหมายถึงผู้พูดนะคะ ไม่ค่อยจะมีระเบียบวินัยในตัวเองสักเท่าไหร่ อย่างได้ยาจากคุณหมอมาก็ไม่ค่อยอ่านให้ละเอียด โอ้ย นี่เฮาเฮ็ดเส้นกว้างโพดเลยยัดเข้ารูบ่ได้ ตายละ ไม่ได้อีก นี้ค่ะ เริ่มมองเห็นรูปทรงแล้วนะคะ เย็บขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
This is very good.
<laughs> You very good.
Very good.
การขึ้นรูปทรงกระติบข้าวเย็บสานออกมาเรื่อยๆ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณในการรับชมรับฟังกด Subscribe และติดตามสาสีมีเรื่องเล่า เรื่องราวของพวกเราในต่างแดน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Thank you for watching and subscribing.